ติดฟิล์มไปแล้วรู้สึกโอ้โหปวดตาแต่กลัวมันก็ไม่ป้องกันนะครับ แต่ถ้าใครแบบใช้แบบอย่างผมนะ ไม่ได้เคลื่อนย้ายบ่อย หรือว่าเคลื่อนย้ายอาจจะ ไม่กี่ครั้งนะ ก็ ผม สวัสดีครับ พบกับผมเบนซ์ดินระเบิดอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้ก็ มาพูดคุยกันนะครับ เกี่ยวกับ เรื่อง คอมนะครับ เรื่อง MacBook Air นะครับ ของผมก็ตัวนี้ เป็น MacBook Air M1 นะครับผมซึ่ง มีหลายๆคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกับผมนะฟิล์มตัวฟิล์มเนี่ยฟิล์มหน้าจออันนี้ก็ติดมาทั้งฟิล์มหน้าจอแล้วก็ฟิล์มตัวเมาส์ทัชตัวนี้นะครับ ก็คือเล่นได้ ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะไม่กี่วันนะผมก็ต้องลอกออกเพราะว่าตัวฟิล์มตัวเนี้ย พอใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันรู้สึก มันสะท้อนตานะครับสะท้อนตาก็เลยต้องทำให้ผมเนี่ยแกะฟิล์มตัว MacBook M1 ออกนะครับซึ่งมันก็ใช้เป็นของหน้าจอเดิมมันเนี่ยครับหน้าจอเพียวๆเนี่ยหลายคนก็แบบ เอ้ย อาจจะสงสัยว่ากลัวจอเป็นรอยหรือว่าอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าของผมเนี่ยผมคิดว่าถ้าติดอันเนี้ยแล้วมันทำให้แบบ ให้เรามองปุ๊บ มันรู้สึกว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะก็เลยทำให้แบบมันอาจจะปวดตาปวดหัวอย่างเงี้ยผมเลยแกะออกเลยดีกว่าแล้วก็ใช้มันเพียวๆอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายอะไรมากมายนะครับก็เราเน้นแบบ เอาสายตาเราดีกว่านะไม่ต้องไปแบบป้องกันเยอะแต่ว่ามันก็ใช้ได้นะผมก็ ใช้ได้แล้วก็ในฟิล์มที่เขาเคลือบมามันก็ทำให้เราแบบไม่เป็นภาพสะท้อนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่า ใช้แล้วก็ดีขึ้นนะมองภาพก็ชัดขึ้นนะครับไม่มีตัวฟิล์มเนี้ยมาทำให้มันสะท้อนแสงหรือว่าทำให้เราปวดตานะครับซึ่งมันก็ อาจจะเป็นผลดีกับเรา นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ต้องย้ายเครื่องบ่อยเห็นเขาบอกว่า ถ้าแบบใช้งานแล้วต้องพับจอปิดฝาอะไรบ่อยเนี่ยมันตัวอะไรนะตัวคีย์บอร์ดอาจจะทำให้ตัวจอเนี่ยมันเป็นรอย หรือว่าเป็นแบบ สารเคลือบมันหลุดนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ใช้ถึงขนาดต้องพับจออันนี้คือผมวางไว้บนโต๊ะเนาะแล้ว ก็ใช้อย่างนี้ตลอดผ้าฝุ่นมันเกาะจอก็เราก็หาผ้ามาเช็ดอะไรประมาณนั้นนะครับตัวที่ผมใช้เช็ดหน้าจอก็เนี่ยครับ เป็นน้ำยาที่แบบมันมีรูปว่า เช็ดจอภาพได้อย่างเงี้ยผมก็เช็ดครั้งหนึ่งถ้าฝุ่นมันไม่เยอะก็ใช้เป็นตัวเป่าอย่างนี้ นะเป่าจอให้ฝุ่นมันออกแค่นั้นก็ใช้ยาวๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นทริคส่วนตัวนะใครจะเอาไปใช้ก็ได้ก็ ผมมองว่าอันเนี้ย มันไม่โอเคนะติดไปแล้วอ่ะมันไม่โอเคมันทำให้แสงสะท้อนแล้วก็ปวดตาถอดออกน่าจะดีกว่านะครับเผื่อใครที่ยังลังเลนะว่าแบบเฮ้ยติดฟิล์มไปแล้วรู้สึกโอ้โหปวดตาแต่กลัวมันก็ไม่ป้องกันนะครับแต่ถ้าใครแบบใช้แบบอย่างผมนะไม่ได้เคลื่อนย้ายบ่อยหรือว่าเคลื่อนย้ายอาจจะ ไม่กี่ครั้งนะก็ ผมมองว่าไม่ต้องติดก็โอเคนะครับแต่ถ้าใครเคลื่อนย้ายบ่อย ชอบเอามือไปสัมผัสจอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดฟิล์มหน่อยแต่ก็ต้องแลกมาด้วยแบบภาพสะท้อนเนี่ยมันจะเหมือนสมมุติโทรศัพท์อย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเป็นภาพสะท้อนแล้ว เนี่ยมันจะประมาณอย่างเงี้ยที่ผมติดฟิล์มอ่ะมันจะเป็นภาพสะท้อนหนักเลยแหละนะครับ แต่ผมเอาออกดีกว่านะถ้าใครที่ ยังลังเลอยู่นะครับแล้วใช้ชีวิตเหมือนผมนะเอาออกเถอะนะครับแต่อันนี้ก็ไม่ได้มาแนะนำนะครับใครอยากติดก็ติดไปแต่ผมมองว่าของผมเนี่ยแกะออกน่าจะดีต่อสายตาของผมเองด้วยนะครับแล้วก็มองภาพที่ชัดดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่นเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ ดูภาพที่มันชัดเจนลื่นไหลกว่าประมาณนั้นนะคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ตอนแรกผมก็หาข้อมูลมากเลยนะว่าแบบเฮ้ย ไม่ติดฟิล์มหรือว่าติดฟิล์มหรือว่ายังไงดีนะครับผมเอาอย่างเงี้ยแหละไม่ติดมันดีกว่านะครับปวดตานะเรื่องง่ายๆคือปวดตาแล้วก็ไม่ได้เคลื่อนย้ายก็เลยไม่ได้ติดนะครับลอกออกเลย ประมาณนั้นอ่ะไงคลิปนี้มีประโยชน์ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยไปก่อนสวัสดีครับ